ค่ะกำลังจะถามว่าวันลอยกระทงอีกแล้วเหรอ
ทำบุญกันต่อเลยดีกว่า <laughs> ยังยังไม่ถึงวันลอยกระทงแต่ว่าจะพาไปทำบุญกับนี่เลยค่ะ
ค่ะ
พี่นุ้ย เชิญยิ้มพี่กิ
อืม
อืม
ฟต์ชวนเชิญยิ้มแล้วก็พี่หลุยชวนชื่นคุณผู้ชมค่ะ
อืม
เขาเดินทางไปทำบุญกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ค่ะ
บอกเลยว่าไปทำบุญแถมตัวเลขให้ด้วยอ่า
อ๋อ
เมื่อวานนี้นะคะสามคนเนี่ยเขาเดินทางไปไหว้ขอพรท่านฤาษีเณรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่นี่ดังมากนะ ซึ่งนอกจากนี้ค่ะพี่นุ้ยเองเนี่ยยังได้ทำการยกเครื่องเสียงไปร้องเพลงมอบความสุขทางเสียงเพลงให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาทำบุญด้วยคุณผู้ชม
อื ม พี่หลุยเนาะ
ใช่ค่ะและแน่นอนว่าไปที่อาสมฤาษีเณรไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยคืออะไรรู้ไหมจ๊ะ
อะไรจ๊ะ
อ่างน้ำม
ถูกต้องโอ้โหนี่ตัวจริงเสียงจริงเรื่องมูเตลูนะเพราะ
นต์ ส่องเลขหน่อย
ตอบอ่างศิลานี่ฮาเลยนะ
ว่า
ไม่ได้แม่เออคนละที่
หาเลยไม่ได้ อ่างน้ำมนต์อ่างนี้เลยคุณผู้ชมขา
ค่ะ
แปด
เพราะอะไร
หกแปด
เพราะมักจะมีตัวเลขจากเทียนสีแดง
สามหกแปด
ลอยอยู่เหนือผิวน้ำนะพี่แจ๊ค
ถูกไหมถูกไหม
เห็นไปสามหกแปดแต่มันมีมากกว่านั้นเออเมื่อวานนี้ทั้งพี่นุ้ยพี่กิฟต์พี่หลุยเนี่ยเขาเดินไปส่องเลขจากเทียนที่อ่างน้ำมนต์เหมือนกัน
จริงเหรอ อยากดูอ่ะ
แล้วก็บอกเทคนิคการส่องตัวเลขด้วยคุณผู้ชมมันไม่ได้มีแค่สามตัวอย่างที่พี่แจ๊คบ
ซูมหน่อย
ค่ะ
จริงเหรอ
อกนะเขามีตั้งหลายตัวอ่ะเดี๋ยวไปลองฟังเทคนิคดูค่ะ
เอาไปเสี่ยงดวงกันได้ดวงใครดวงมันครับ
อยู่ที่
มีเขาบอกเคล็ดลับมานะ
ใช่
เวลาส่องเลขเนี่ยให้เลขที่มันจับคู่กันดวงใครดวงมันเห็นเลขอะไรก็จับคู่ได้เลย
ใช่
แล้วแต่โชคลาภของใคร
ผมว่าเป็นชมเป็นคนชอบเลขแปด
อ่าไอ้แปด
อ่า
infinity ไม่มีวันตาย
ใช่ ใช่แล้วก็แล้วก็แล้วก็ชอบเลขเก้า
อ่า แปดกับอะไร แปดเก้าเอาสวยงามเลย
อ่าแปดเก้าหรือว่าศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อ่า
ศูนย์แปด
ชอบโดดเดี่ยวแล้วเดี๋ยวเขาจะไปหาคู่เขาวิ่งไปหาคู่เขาเอง
ครับผม
อ่า
คือชอบเลขเจ็ด
คู่ไหนจับคู่เอาเองเลยครับ
นี
สาธุ
่คุณผู้ชมุค่ะเขา
สาธ
สรุป
มาเลยหลายตัวมากแต่ว่าบันเทิงไทยรัฐของเรารวมมาให้เลยนี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าเห็นเลข
ค่ะ นุ้ย
เจ็ด สอง สาม
เจ็ดสองสาม
ศูนย์แปด หกแล้วหกอ่ะจริงๆมันกระดกเป็นเก้านะใช่ไหม
เอาอีกแล้ว
ศูนย์แปด
มันกระดกได้คุณผู้ชมแล้วให้มาหกตัวแบบนี้รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าวาย
โอ้โห
แล้วแต่ดวงใครดวง
ค่ะ
ไม่แต่เอาอันนี้
มันนะตามที่พี่นุ้ยบอกเลย
ฉันเถียงได้ปะ
อ่า
อะไร
อะไรอ่ะ
ฉันว่าไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
สามสองแปดหกแค่นั้นเองเจ็ดจากไหนเนี่ยไม่มีเอาเจ็ดทางนี้
ถาม
นั่นไงเออเถียงอะไม่ดูให้ครบครบแจ๊กกะลีน
อ่านี่ไงแม่ เอาล่ะเอาล่ะคุณผู้ชม
มันขัดใจนิดนึงอยู่เลขนึงอ่ะ
แต่ก่อนอื่นก่อนใดคุณผู้ชมสองคนคุณคุณสองคน
ค่ะ
ค่ะ
ยกมือขึ้นมา
ยังไงคะ
พนมมือ
ค่ะ
อืม
แล้วกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
สาธ
ขอบ
ะ
ุ
คุณพี่นุ้ยเชิญ
ขอบคุณใครบ้าง
ค่ะ
ยิ้มพี่กิฟต์โคคูณ
เออ ค่ะ
เขาส่งคลิปมาให้อื
นะคะแล้วก็พี่หลุยชวนชื่นเขาส่งคลิปมาให้แบบ exclusive กับบันเทิงไทยรัฐของเราเลยนะ
มค่ะ อ๋อ
เอาเป็นว่ารอบหน้าถ้าพี่จะไปไหนบอกพวกเราเดี๋ยวพวกเราติดสอยห้อยตามไปด้วยจะได้ร่วมบุญด้วยแล้วก็ได้ตัวเลขกลับมา
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้มีใครบ้างนะสามคน
ฝากแฟนๆด้วย
อ่ามีพี่กิ๊ฟพ่อครู
มีพี่กิฟต์โคคูณพี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วก็พี่หลุยชวน
พี่นุ้ย
อืมเพราะว่าเรา
ชื่นนะคะ
อ๋อ
จำเลขไว้แล้วถ้าเราไม่ถูกเราจะได้ไปว่าทุกคน
อ๋อ
จำชื่อพี่เขาไว้แล้วสามคน
เมากันไป
เขาไม่กล้าส่งคลิปมาให้เราแล้วนะรอบต่อไปอ่ะเออ
เออ ว่าว่าแล้วว่าแล้ว